สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART นะครับ วันนี้ครับก็นำเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภครับ หรือการไหว้ไฉ่ซิงเอี๊ยนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงวันตรุษจีนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ หรือปีใหม่จีน สองพันสิบเจ็ด นั่นเอง เป็นเทศกาลที่มีความสำคัญที่สุดของจีนนะครับ เพราะเป็นวันขึ้นปีใหม่ ประเพณีนิยมของชาวจีนและคนไทยเชื้อสายจีนทั่วโลก ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีนนะครับ หรือ Chinese New Year สองพันสิบเจ็ด นั่นเอง วันส่งเจ้าขึ้นสวรรค์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ ซิงเจียที ประเพณีสำคัญก่อนวันตรุษจีน ซึ่งในปีนี้ครับ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ส่วนวันตรุษจีน สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็คือตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นฤกษ์งามยามดีแบบนี้ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นเดือนแห่งตรุษจีน ชิวอิก ปีใหม่จีนครับ สุดยอดดวงฤกษ์ เป็นวันขอเงินจากพระจันทร์นะครับ และเป็นวันตรุษจีน เป็นวันไหว้พระและขอพรของชาวจีนทั่วโลกครับ ใครที่อยากรวยก็ต้องไหว้รับองค์เทพเจ้าแห่งโชคลาภและเงินตรา โดยตั้งโต๊ะหันไปทางทิศตะวันออกนะครับ เพื่อรับเทพเจ้าแห่งโชคลาภ เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยนั่นเองครับ ซึ่งวิธีการไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภ ไฉ่ซิงเอี๊ย ก็แนะนำวิธีการไหว้นะครับ เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ย เทพเจ้าแห่งโชคลาภที่ถูกต้องครับ เคล็ดลับพิธีกรรม เรื่องราวความเป็นมาในโอกาสใกล้จะถึงวันตรุษจีนนะครับ ก็วิธีการครับ ใช้ส้ม ห้าผล น้ำชา ห้าถ้วย และของไหว้แบบจีนนะครับ จุดธูป จุดเทียนอัญเชิญท่านเข้าบ้านครับ ที่สำคัญใครอยากขายรถ ซื้อบ้าน ซื้อที่ขายที่ ก็ให้เตรียมรูปภาพไปด้วยครับ จุดธูปจุดเทียน แล้วแสดงโชว์เลย ปรารถนาจะขายบ้านหลังนี้ อยากได้รถคันนี้ อธิษฐานขอได้เลยนะครับ แล้วอัญเชิญบารมีเข้าบ้าน ว่าจากนี้เป็นต้นไปจะทำกิจการอันใดด้วยความขยัน จงรวยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ไฉ่ซิงเอี๊ย คือเทพเจ้าแห่งโชคลาภและเงินตรา ทำแล้วดีจึงแนะนำให้ทำนะครับ จะได้ร่ำรวยต้อนรับตรุษจีน ซึ่งวันนี้ครับ ปกติต้องห้ามจ่ายเงินนะครับ เงินที่คุณจะเก็บเอาไว้ก็ให้แยกส่วนเอาไว้ด้วยครับ เงินจ่าย เพราะชาวจีนต้องจ่ายก็แบ่งส่วนที่ต้องจ่ายเอาไว้ส่วนหนึ่ง ส่วนเก็บเข้ากระเป๋าก็เก็บเลยนะครับ ก็ขอให้เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยโปรดประทานโชคลาภเงินทอง ความมั่งคั่ง ร่ำรวย ให้กับทุกท่านตลอดปีละกาด้วยกันนะครับ ซึ่งในปีนี้ครับ การที่จะไหว้เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยก็คือให้ตั้งโต๊ะหันไปทางทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็ไหว้โดยปกติก็ใช้ส้มห้าผล น้ำชา แล้วก็ของไหว้แบบจีนนั่นเอง จุดธูปอัญเชิญนะครับ เทพเจ้าแห่งโชคลาภหรือไฉ่ซิงเอี๊ยเข้าบ้านนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับสำหรับคนจีนนะครับ ที่ไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภในทุกๆปี ซึ่งในแต่ละปีก็จะมีวันที่แตกต่างกันออกไปครับ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ วันขอเงินพระจันทร์ไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภไฉ่ซิงเอี๊ยนั่นเองครับ ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามนะครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆครับ V Z M A R T เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ